อากาศหนาวนะคะ หน้าหนาวภาษาเยอรมันเขาก็คือหน้าหนาวภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมันเขาก็จะพูดว่า Es ist Winter. Es ist Winter. Winter ก็คือหน้าหนาวนะคะ Es ก็คือมาจาก das Wetter das Wetter Es ist Winter ก็คือมันคือหน้าหนาวนะคะ Wie ist das Wetter? Wie ist das Wetter? อากาศเป็นยังไง อากาศก็หนาวก็คือหนาวก็คือ Es ist kalt. Es ist kalt. มันก็หนาวนะคะ Es schneit. Es schneit ก็คือหิมะมันก็จะตก เดี๋ยวหิมะก็จะตกนะคะ พอมันหน้าหนาว ตอนนี้ก็หนาว ตอนนี้ก็หนาวนะคะ Es ist Winter นะคะ Es ist Winter. Der Winter steht vor der Tür. Der Winter steht vor der Tür ก็คือหน้าหนาวนี่มันมายืนรอที่หน้าประตูเรานะคะ ก็ต้องใส่เสื้อหนาว แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ